สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ นะคะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi นะคะ3 step ค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ projector ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกันนะคะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ ไฟสูงค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Honda City นะคะ ได้เข้ามาทำการอัปเกรด projector Bi-Vox 9.1 นะคะ พร้อมบลาดฟ้าเทนนะคะ 55 วัตต์ค่ะ และวงแหวน LED GM Style นะคะ พร้อมด้วย Daylight Audi นะคะ เป็นไฟเลี้ยว running ค่ะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ